ค่ะเพื่อนๆ เราก็ล้างมะนาวให้สะอาดนะคะ แล้วเราก็เอามาหั่นค่ะ แกะเมล็ดออกค่ะ ใส่ลงไปในโหล นี่ค่ะ ใส่ลงไปทั้งเปลือกแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ค่ะหั่นแล้ว เอาอีกสักลูกหนึ่งค่ะ หั่นไม่สวยกลัวมีดบาดมือ ค่ะเพื่อนๆ เราได้มะนาวแบบนี้แล้วนะคะ เราก็หั่นมะนาวใส่ลงไปในโหลแบบนี้ ใส่ในขวดอะไรก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาน้ำผึ้งใส่ลงไปเลยนะคะ น้ำผึ้งใส่ลงไปเลยแบบนี้ค่ะเพื่อนๆเนี่ย ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็ดองไว้ค่ะ ใส่ลงไปค่ะ น้ำผึ้งยังไหลลงไม่หมด เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เราใส่ลงไปแบบนี้เลยนะคะ ใส่ให้เต็มให้ท่วมนี้เลยนะคะ ให้ท่วมมะนาวนี่เลย เนี่ยค่ะ ง่ายไหมคะ แค่หั่นมะนาวแล้วก็เอาน้ำผึ้งใส่ลงไป เราก็จะได้มะนาวดองน้ำผึ้ง น้ำผึ้งดองมะนาวค่ะ เรียกว่าเป็นอายะ เป็นอายะ <laughs> เป็นยาอายุวัฒนะนะคะ เป็นยาอายุวัฒนะ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝา เราปิดฝาไว้เลยนะคะ แค่นี้ค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเวลาเราจะดื่ม เราก็เอามาหยดใส่แก้ว เอามาใส่แก้ว แล้วก็ชงกับน้ำอุ่นนะคะ ดื่มในตอนเช้าเป็นยาทะลุทะลวงลำไส้นะคะ อันนี้คือเราดองไว้เลยนะคะ เราดองไว้ ถ้ามีหลายๆโหล เราก็ดองไว้หลายๆโหล แล้วก็เราเอาก็ใส่ตู้เย็นไว้อะค่ะเพื่อนๆ ใจก็จะเอาใส่ตู้เย็นไว้นะคะ เอาไว้ชง ชงน้ำอุ่นกินในตอนเช้า อ่า จะเป็นยาระบายอย่างดีเลยนะคะ เป็นล้างไขมันล้างเส้นเลือดทำความสะอาดเส้นเลือดเลยนะคะ อันนี้ ง่ายๆ อะไรที่มีประโยชน์เราก็ทำนะคะ เราก็ทำแล้วก็ลองดูว่าได้ผลไหมนะคะ สำหรับ Kru Jai Kru Jai ทำแล้วแล้วก็ได้ผลนะคะ เพื่อนๆ ได้ผลดีทีเดียวนะคะ สำหรับอ่าระบายท้องนะคะ เช้ามาแทนที่เราจะกินกาแฟอย่างเดียว เราก็กินอะไรที่มีประโยชน์ด้วยแบบนี้ค่ะ ง่ายๆ หรือไม่เวลาเราเราเรา เราร้อนๆเราหิวกระหายอะค่ะ เราไม่สดชื่นอะเราก็มาชงกินได้นะคะ ก็มาชงกินได้ อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้ว Kru Jai ก็ใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ ค่ะเพื่อนๆจ๋า Kru Jai ขอบคุณค่ะ ที่มาดูคลิปมะนาวดองน้ำผึ้งเป็นยาอายุวัฒนะ Kru Jai นะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ ขอให้ทุกคนมีความสุขร่ำรวย